พรุ่งนี้ป่ะ
เริ่มยังอ่ะ
เริ่มละ
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับช่อง เดฟกะเธอ Channel
คืออะไร
อะไรอะ
ก็กูเดฟ เธออย่าสะท้อนดี
อุ้ยอ้วนอ่ะ
เธออย่าสะท้อนดี คืออะไรวะ
เป็นไง เอ้ย สวยไหมทุกคน น่าจะมีกีตาร์เนอะ
ที่วันที่วันที่
แค่มาแค่นี้ยังลำบากเลยถือกีตาร์มา
ตอนนี้เราอยู่กันที่เขื่อนป่าสัก
วันนี้
เป็นแหล่งเช็คอินใหม่ ในสระบุรี
วันนี้คนพามาเที่ยวแล้วก็จะมาเล่าเรื่องกัน
น้องหมามา
เล่าเรื่องอะไรดีมาเนี่ยขอสามอันดับไง ดีไหม
ถามอะไรไปบ้าง
สามอันดับตอนอยู่โรงเรียนอะคนรู้สึกว่าประทับใจสามอันดับ
เอ่ยชื่อด้วยเหรอ
เมา ตัวย่อได้ แต่ว่าขอขอเล่าเรื่องคนนั้นด้วย
สามคน คนไหน
อันดับหนึ่งอะเริ่มจากคนนี้ค่ะ
กูเหรอ กูคิดไม่ทันอ่ะ
จะจะบอกว่าเราเรียนโรงเรียนเสาให้วิมลวิทยานุกูลนะคะ
เฉพาะมัธยมใช่ปะ
มาเอาปัจจุบันด้วยก็ได้
เอาที่แบบ เกือบได้เป็นแฟนคนแรก
อ่ะเล่าเล่าเรื่องคนนี้เลยละกันนะ
เกือบได้เป็นแฟนคนแรก ไม่ได้เล่าไม่ได้คนนี้เล่าไม่ได้
เอาเป็นตัวย่อ
คนนี้เราไม่ได้เนาะใช่ไหมคนนี้เราไม่ได้
เออ
นี่เกือบเป็นแฟนคนแรก
รุ่นพี่ปะ
รุ่นพี่เป็นนักบอลของโรงเรียน
นะเขาแบบชอบนักบอล
ทุกคนกูไม่รู้อยู่คนเดียวพวกมารู้กัน
แต่ส่วนใหญ่ไม่ชอบนี่ก็เป็นนักบอลนะ
ตั้งแต่มต้นแล้ว
เล่ามา
ที่สุดตาเรียงคือคนนี้เกือบคบ แต่
แต่ว่ามีเพื่อนคนหนึ่งชอบ
แต่มีเพื่อนก็แบบเออก็เลยคบไม่ได้ แล้วพอมาต่อมา
ตัวย่อได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดา
มึงรู้ป่ะว่าคนนั้นคือใคร
เดี๋ยวเดาเอง
อ้าวเหรอ
อุ้ยพูดได้ไหมอ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวทุกคนไปตัดนะคะทุกคน
เอ้ยพี่เขาอยู่มสามแล้วอยู่มสองสิสาม
เอาอยู่ เธอไม่รู้
แน่นอนดิใครจะรู้ล่ะ
เราเรื่องคนนี้ดีกว่า
เออเอามาเหอะ
ก็เคยคุยมาครั้งหนึ่งแล้วตอนนั้นไม่ได้คบเพราะเหมือนว่าเออเขาคงไม่ได้จริงจังอะไรกับเรามากหรอก
อืม อืม
เออเพราะเขาเพิ่งทะเลาะกับแฟนมาไงเข้าใจปะ
อีว่าน้ำโค้งหวานแล้วนะ
คุยเมื่อตอนปี
อยากตั้งใจฟัง
สองพันสิบแปดดิ เออหน้าสองสองพันสิบแปดสามปีที่แล้ว คุยกันหรือว่าปีที่แล้ววะจำไม่ได้ ก็น่าจะสองพันสิบแปดแหละ
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายหมาทุกคน
พี่แล้วสองพันยี่สิบ
คุยปกติไม่ชอบโทรคุยโทรศัพท์แต่คนเนี้ยคุยได้นานสุด แล้วสุดท้ายก็ไม่ได้คบ
จะเล่นกูแน่
แค่นี้แหละ หมด ตัวย่อ
ทอทหาร
ทอทงดิ
ทอทหาร
เหรอทอทหาร อืมทอทหาร
ทอทหาร
กูรู้แต่ว่าอ่านใครว่า
เจอกันนะ
อ๋อเธอ นี่มีพี่น้องเหรอ นี่กูเล่นไทยคำปะเนี่ยอ่าไม่ต้องหลงจ้าเธอเอาเธออะคนที่เธอ
ทำไม ฉันพูดฉันไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว
ฉันจะเอาคนที่เธอแบบข้างรัก
สามแบบแรก
เธออย่าพูดชื่อออกมานะเขาขี้เกียจไปตัด
แต่แสงสวยมากเลยอยากให้ลงอ่ะทำไมเราไม่พูดเรื่องอื่นวะ เรื่องนี้บางทีมันก็ลงไม่ได้อ่ะ
ลงได้
ทุกคนความรักไม่ผิดนะคะ มันผิดที่คนรักเข้าใจไหม
อันดับสามให้
เธอเรารู้ให้เราพูดไหม
เราเราจำไม่ได้เราพูดใครไปบ้างวันนั้น
เธอให้ยอยักษ์เป็นอันดับสาม
ยอยักษ์เราหลับหลับสอง
เฮ้อเธอเปลี่ยน อันดับสองอะเธอให้ออ่างกับฟอฟอฝุ่น ฟอฝุ่น ฟอฝุ่น อุ้ย
ขอปุ่น
ฟอฝุ่น
ไอ้เหี้ยก็ชัดเจนเลย
ขยันตัดซะด้วย ขยันตัดซะด้วย
ขอฝุ่น
ผิดละคนฟอฟอฟออะไรฟอฝา
ฝอฝา
มันจะโฟฟันได้ไงมันเรียนภาษาไทยกันเลยเนี่ย
อันดับหนึ่งอะเธอให้
อันดับสามอันดับสามให้ให้ยอยักษ์ให้รุ่นน้อง
ใช่สี
เพราะว่าเราชอบเราชอบเขาก่อน
ไม่เอาเราจะฟังเรื่อง
อันดับสามอยู่
เธอจะเล่าทุกคนเลยเหรอ
คนนี้ อุ้ยเอ้ยเยอะเยอะไปคุยกับเขาได้ไง
มึงก็ได้นะ
ยอยักษ์อะคนนี้มีเหตุนะทุกคนยอยักษ์อะอียอยักษ์เนี่ย
ไง ตำนาน ตำนาน ตำนานจะอยู่ตลอดไปอีเหี้ย
เธอเริ่มคุยกับน้องเขาได้ไง
เป็นรุ่นน้องในสี ตอนนั้นทำ staff ก็เลยสนิทกัน
อืมอืม
อุ้ยพี่ปิ๊งรัก
อ่าใช่ แต่ว่าตอนนั้นอะตอนตอนนั้นตอนนั้นน้องน้องก็มีแฟนแล้ว
ซีรีส์สุด
อืม
กูก็มีแฟนแล้ว
อืม
ก็อืม
พูดดัง ๆ ไม่มีไมค์กล้องเรา production น้อย
คุยให้ข้าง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 หลังได้ยินเนาะ
อืมเริ่มคุยกันได้ไงในไลน์อะไรอย่างนี้
สี เริ่มคุยตอนแรกเริ่มคุยในเฟซเหมือนไปขอไปขอเฟซเฟซเฟซน้องรุ่นน้องอีกคนนึงมาที่แบบเป็นเพื่อนมันอะก็เลยแบบว่าขอมาอ๋อตอนตอนนั้นไลน์ไลน์ไลน์ทัก
อืม อืม
แล้วก็มา add ไลน์มีไลน์กันเพราะว่าตอนนั้นเหมือนแบบเป็นกลุ่มกลุ่มส่งรูปกีฬาสีอะไรเงี้ยก็เลยแบบทักไปคุย
อืม
ๆไม่ธรรมดาเนี่ยเรา
อะไรเงี้ย
ใช่ไหมล่ะ
อะ
ต้องเออนี่
มันเงียบอะเนี่ย
ใช่ไหมมันมี skill
ไม่แต่ว่าตอนนั้นตอนนั้นตอนนั้นมีแฟนอยู่แล้วไง
อืม
ก็เลยไม่ได้คุยอะไรเยอะ
ก็เพราะอะไรล่ะ ถึงเลิกกัน
ก็เพราะไอ้เหี้ยนี่ไง
โอเค สรุปมาเปลี่ยนเรื่องเล่ากันเถอะ เปลี่ยนเรื่องเล่ากันเล่ากัน
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าเปลี่ยนอย่าเปลี่ยนเดี๋ยวกูทุบ
โอ้แต่ข้างหลังมันสวยมากเลยอะ
ของเขามันไม่มีอ่ะข้อประทับใจที่สุดเหรอ อันนี้เราเล่าคนที่ประทับใจที่สุดเลยเนาะ
ฉันไล่เลย
อันดับสามให้ตัวบอกแล้วกัน อันดับสาม อันดับสองอ่ะรู้สึกไม่มี moment แต่ว่าตอนนั้นรู้สึกว่าชอบพี่เขาพี่เขาดูเป็นคนดีอ่ะ
ทุกคนดูเป็นคนดี
อืม ให้ออันดับสองออ่างค่ะ
แต่จริง ๆอะ
อันดับสองออ่าง
เอิญเนาะ
งงทุกคนก็ไม่รู้ว่ามันคือใคร ไม่ใช่ เป็นรุ่นพี่รุ่นพี่
กูยังไม่ประทับใจเฮียอะไรมาเลย
อันอันดับหนึ่งเป็นตอนที่มอะรู้สึกว่าชอบอ่ะ ให้ฟอร์มอแล้วกัน
ใช่เหรอ อุ้ยใช่เหรอ
มันจะมีใครอีกวะ
ตอนแรกอ่ะ ตอนที่เข้ามมปลายใช่ไหม
เราอะย้ายมาจากห้องวิทย์คณิตก็คือย้ายไปอยู่ศิลป์คำนวณใช่ป่ะแล้วคราวนี้ไปเจอนางมันอยู่ห้องกูตอนนั้นเออแล้วคราวนี้ตอนมันก็ย้ายเพราะว่าเรียนฟิสิกส์ไม่ไหวนั่งร้องไห้ไม่ไม่ไหวเว้ยเธอคือมันเป็นแบบมันเหมือนแบบตอนนั้นทางตันอะรู้สึกว่าสายตาสั้นแล้วเรียนยังไงก็ไม่รู้เรื่องอะแต่ความจริงทางแก้ปัญหาที่แท้จริงคืออะไรตอนนั้นใส่แว่น
เธอเรียนเก่งเหรอ
แน่นอนดิ
มันมันเรียนเก่งแต่ว่าคือคือคือตอนนั้นอะถ้าเกิดแบบเรียนเรียนวิทย์คณิตอะมันจะเรียนเยอะมากเลยใช่ไหมแบบทั้งวิทย์ทั้งคณิตอะและอีนี่เป็น feel แบบกลุ่มเป็นเป็นคนท้อไปก่อนอะกลุ่มที่แบบนั่งหลังห้องตลอดแล้วแบบอีนี่ก็จะแบบไปนั่งหน้าคนเดียวแล้วแบบวันนั้นวันนั้นเรียนฟิสิกส์อยู่ๆก็นั่งร้องไห้ในห้องอะมึง
เพื่อนเธออะถามเขาบอกว่า เป็นอะไรร้องไห้ทำไมไม่เป็นไรพรุ่งนี้เริ่มใหม่ แล้วแบบตอนนั้นอ่ะเราเหมือนแบบจะฮึดแล้วนะแต่ว่าเราอ่ะ
สรุปวัน
ก็ยังรู้สึกว่าแบบ
สรุปวันต่อมาไปย้ายห้องเลยจ้ะ
เราเออเราเราใส่แว่นเรียนไม่ได้อะเราไม่โอเค ตอนนั้นอะแค่คิดนะ แต่ว่าสมมตินะถ้าตอนนั้นยังเรียนอยู่อะตอนนี้อยากเข้าแพทย์ว่ะ
มันซีเรียสแค่ว่า
เออ
ตอนนี้อยู่ดีก็อยากเป็นหมอ
ที่แบบแค่ใส่แว่นเรียนในห้องอะ
นี่ทุกคนเราไม่เราไม่เล่าเรื่องความรักแล้วนะหนึ่งสองสามโฟมบนเอ้ย
คอนเทนต์
ตอนแรกอะรู้สึกประทับใจเขามากเลยอันถึงเป็นจุดเริ่มต้นจนแบบสรุปเขาก็ไปคบกับคนอื่น แต่ว่าก็ยังเป็นเพื่อนมาถึงทุกวันนี้ไง
จริงเหรอเขาเขาเขา
เขาคบกับคนนั้น
แต่วันนั้นเขายังโทรมาอยู่
พอใกล้จะเข้ามหาลัยอะเออเราก็เลยกลับมาคุยกันใหม่แล้วคราวนี้เหมือนแบบต่างคนต่างคุยกันว่าแบบเออเดี๋ยวไปเข้าที่นี่นะเข้าไปด้วยกัน ตอนแรกอะเราจะตามเพื่อนเว้ยตามไอ
สุดท้ายก็เข้าด้วยกันได้
เออตามไอโออีโอคือใครใช่ไหมคุณเดี๋ยวขึ้นรูปให้
นี่มีขึ้นรูปด้วย
ขยันขยันแล้วคราวนี้พอไปมหาลัยก็แบบเหมือนตอนแรกอะภาพฝันเราอะคือแบบอยากมีเพื่อนผู้ชายอะแต่ความจริงก็มีนะ แต่แบบ
กระเทย
อยากมี feel แบบชายจ๋าอะ
อยากให้มีแบบปกป้องเราได้เล่นกับเรา
เออ
หยุดหยุดเป็นความคิดที่แบบว่าเป็นผู้ชายผู้ชายที่แบบปกป้องเราเหมือนน้องสาวพาเราไปนั่นไปนี่ดูแลเราไม่อยากไม่อยากเป็นผู้ชายคนหนึ่งอะ
ไม่อยากให้ปกป้องคือปกป้องตัวเองได้ แต่ว่าพอเข้ามหาลัยแล้วทุกอย่างมันเปลี่ยนอะเหมือนสังคมมันเปลี่ยนเขาก็ไปทางของเขาเพิ่งมาสนิทกันอีกครั้งก็ตอนขึ้นปีสองเนี่ยไปร้านเหล้าด้วยกันบ่อยแล้วก็แบบ
เออแล้ววันนั้นกินหมูกระทะยังโทรมาอยู่เลย
เป็นอะไร เออทุกคนนั่นแหละก็เป็นประทับใจเพราะว่าทุกวันนี้ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ ใช่เขาให้เป็นแค่เพื่อนเป็นแค่เพื่อนเป็นแค่เพื่อนนั่นแหละเฮ้ยทุกคนแต่ว่าวันนี้สวยมากเลยเนาะดูดิ
ใช่ใช่แต่ตอนนี้แสงแสงเริ่มลงแล้ว
ไว้มาดู EP หน้านะทุกคนว่ามันจะเป็นยังไง
ขึ้นไอจีด้วย ปิ้งปิ้งปิ้ง
ตอนนี้เราต้องย่างข้าวกลับบ้าน
ทุกคนเวลาตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่
หกโมงห้าสิบเป๊ะ
เราต้องกลับบ้านกันแล้วนะคะ เพราะว่าเอารถมอเตอร์ไซค์มา แต่ว่าไม่ต้องกลัวนะทุกคนมันผิดจราจรอยู่แล้วแหละ มันผิดจราจรอยู่แล้วแหละ แต่ว่ามีใบขับขี่แล้วก็ใส่หมวกกันน็อกด้วย
อะไร
ทุกคนดูวิวดูดิ สวยมากเลยเว้ย ดูดิ เดี๋ยวจะกลับมาอีกนะ เดี๋ยวขอขับรถใหญ่เป็นก่อน ไปยัง ไปยังกี่โมงแล้ว ไปยังคะพวกกูหน่อย
ไปดิ ไป
บ๊ายบายบ๊ายบายกล้องเร็ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายไม่ได้ทุกคน ยังไม่จบ เฮ้ยดูวิวตรงนี้ สวยไหมคะ เขาก็สวยใช่ไหม ไปแล้วนะปุ๋ยบกมือกล้องหน่อย อ้าวหาปุ๋ยไม่เจอ
บ๊ายบาย
หัวใจเหรอหัวใจเหรอหัวใจเหรอไม่เอาจะขี่หลังหนีแล้วก็ไปว่าเฮียตัวหนักจังวะตัวนั้นเกี่ยวอะไรขอบคุณนะขอบคุณสำหรับหกปีหกปีอะไรมึงเกินหกปีแล้วมึงก็ให้หกปีเฮียเดี๋ยวอังกอไหลลงน้ำให้พูดสิ่งที่เร็วที่สุดสามสามสิ่งที่ช้าที่สุดหนึ่งสองสามอังกอร์อังกอร์อังกอร์ช้าที่สุดสามสิ่งที่แข็งที่สุด เทปกูชนะ กูชนะแล้ว มีอะไรแข่งกับกูอีก มาสิ สิ่งที่สวยที่สุด กูภายในเราสามคนเนี่ย ใครโดนเทบ่อยที่สุด กู กู กูไม่ได้คบเลยนะ คือต่างคนต่างต่างเทเองกูไม่ได้คบเลยนะสามคนนี้ใครคุยเยอะที่สุด อีอันนี้อะไรนะ อะไรนะ ใครนิสัยดีที่สุด กูวะมาเป็นกูอยู่แล้ว ทุกคนดูหน้าก็รู้ป่ะว่าเป็นคนดี ไม่เถียงอะไรก็ไม่ใช่กูคอนเทนต์คืออะไรวะเนี่ย คอนเทนต์คืออะไร คอนเทนต์เหี้ยแดกจะหมดแล้วเนี่ย.